ผลวิจัยระบุออกมาว่า 8 ใน 10 ของคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่เดนมาร์กเนี่ยรู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างแปลกแยก ถูกดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็ถูกมองด้วยอคติ 8 ใน 10 เนี่ยถือเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับประเทศที่เจริญแล้วอย่างประเทศเดนมาร์ก สถาบันด้านสิทธิมนุษยชนเดนมาร์กหรือ Institute for Menneskerettigheder ได้ทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยในปี 2023 นะ ซึ่งผลเนี่ยออกมาในหลาย ๆ แง่มากเลย แต่เราจะพูดให้ฟังในบางแง่เท่านั้น นั่นก็คือหนึ่งเลยเรื่องของการถูกปฏิบัติอย่างแปลกแยก 8 ใน 10 เลยนะที่ถูกปฏิบัติอย่างแปลกแยก โดยเป็นผู้ชายเสียส่วนใหญ่ แล้วก็การที่เขาจะมองเราเนี่ยเขาจะดูด้วยว่าคุณมาจากประเทศไหน แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกมองไม่ดี เพราะเราเนี่ยเจอมากับตัวเองแล้วนะ อยู่เดนมาร์กมา 10 ปีเนี่ยแทบไปที่ไหนก็หนีไม่พ้นการถูกปฏิบัติอย่างแปลกแยก โดยเฉพาะแรก ๆที่มา โดยเฉพาะช่วงที่ยังพูดภาษาไม่ได้นะ มันต้องใช้ความอดทนสูงมากเลย ทีนี้เนี่ยผลวิจัยยังระบุอีกว่า คนต่างชาติเลยนะเกือบทุกๆ 2 คน ถูกปฏิเสธการรับสมัครงาน ถูกปฏิเสธการกู้เงินธนาคาร ถูกปฏิเสธการสมัครขอฝึกงาน แล้วก็ถูกปฏิเสธการขอสมัครขอที่พัก อันนี้เราเห็นด้วย 4 ใน 2 ใน 4 ข้อนี้เราเจอมากับตัวเองนะ เราไปขอกู้เงินธนาคารเพื่อที่จะทำการซื้อบ้าน เขาปฏิเสธเราตั้งแต่เห็นหน้าเราแล้วนะว่าเป็นคนไทยเขาก็แทบจะไม่อยากคุยกับเราเลย อีกอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องสมัครงาน ตอนนั้นเนี่ยเรามาใหม่ๆ พูดภาษายังไม่ได้เลยนะ แต่อยากได้งานมาก เราก็คิดว่าเอ๊ะมันมีงานอะไรที่เราไม่ต้องใช้ภาษา เราก็เลยคิดว่าเออเราถ้าไปวางของในซูเปอร์มาร์เก็ตตามชั้นต่างๆ เราอาจจะไม่ต้องใช้ภาษามากมาย เราก็อุตส่าห์เขียนใบสมัครเป็นภาษาเดนมาร์กทั้งที่เขียนไม่ได้ใช้เวลาเขียนนานมาก แล้วก็เอาไปยื่นกับเขานะ เราจำเลยบริษัทนี้เจ๊งไปแล้วมันชื่อว่า LD นะ เราไปยื่นใบสมัครให้กับหัวหน้าที่ดูแลตรงนั้น เขาไม่พูดไม่ทักไม่ยิ้มกับเราสักคำเราเอาไปยื่นเขาทักทายเขาเขารับเอกสารมาไม่ดูด้วยซ้ำเขาหยิบของเรามาแล้วหยิบใบสมัครของเรามาน่ะแล้วเดินเข้าไปในห้องหลังผ้าม่านเสร็จแล้วเขาก็เอาโยนลงถังขยะเลย ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้สังเกตอะไรเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่สามีเราเหลือบไปเห็นว่าเขาเอาใบสมัครงานที่เราอุตส่าห์เขียนน่ะอย่างทรมานอย่างนานเนี่ยไปทิ้งถังขยะแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้รับคำตอบหรือการติดต่ออะไรจากเขาเลยนะเพราะฉะนั้นเรายอมรับเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะมันต้องใช้ความอดทนมากเลย การมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องเจอกับอุปสรรคนานาประการเนาะแล้วก็การที่คนเดนมาร์กเนี่ยมองเราต่ำต้อยมองเราด้วยอคติ เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์แล้วใช้เวลาหลายปีกว่าที่เขาจะยอมรับเรา แล้วเชื่อไหมว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการถูกปฏิบัติแบบนี้มันทำให้คนต่างชาติมากถึง 50%เนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปเลย แล้วก็สิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า 40%นะของคนต่างชาติที่ถูกดูถูกเหยียดหยามเนี่ยเขาตัดสินใจกลับประเทศตัวเอง เพราะไม่สามารถทนกับการถูกปฏิบัติอย่างไร้ความเคารพและการให้เกียรติได้นะเห็นไหมมันแม้แต่ประเทศที่เจริญแล้วอย่างเดนมาร์กเนี่ยเราก็ยังไม่ คิดไม่ถึงเลยว่าเขาผลวิจัยจะออกมาแบบนี้
You are the one.
เพราะฉะนั้นเรามาใหม่ๆนะเราเตรียมใจไว้เลยว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะแต่คิดซะว่าเราจะต้องแกร่งขึ้นแกร่งขึ้นยิ่งคนดูถูกเรามากเท่าไหร่
You are the star. You have the power to go far.
เรายิ่งต้องเอามันมาเป็นแรงผลักดัน
Believe in.